ได้รับความ
อันนี
ร่วมมือร่วม้ใจศรัทธาจากบรรดาศิษย์เก่าศิษย์ใหม่
เป็นการ แสดง
ญาติพี่น้องสาธุชนทั้งหลายเป็นอย่างดีก็คงจะ
ปากถธรรมจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมดิลกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าฝ่ายธรรมยุต
ได้เป็นประโยชน์แก่ โรงเรียนเพื่อที่จะได้ทำการ
เจ้าวาดวัดป่าแสงอรุณ
บริหารจัดการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
บ้านเลิงเปือยหมู่ที่เก้าตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ในนามของประธานสงฆ์ก็ขออนุโมทนาขอบใจ
เป็นประธานสงฆ์ รับกองพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสอง
ขอบคุณทุกท่านที่มีศรัทธา ได้ร่วมกัน จัดผ้าป่าในครั้งนี้
สมานสุเมโธ
มีคำกล่าวว่ามากมาจากน้อยร้อยมาจากสิบก็จะได้
เพื่อ รับ สายทานบุญจาก
รวมเป็นพลังเงินที่
ทุกสารทิศ ของคณะศิษย์เก่าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสอง ณ ขณะนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมดิลก
เอา กำลังมาอีกอันนี้อัน ใหม่หรือเก่า
กำลัง
ฮะ
เป็นประธานสงฆ์ในการ
รอ สายของ
ร่วม
ผอ.วัน
ปัตตานุโมทนาไมบุญจากคณะ
นพกรสองหมื่นห้าสองห้าหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า
หลากหลายชุมชนที่มาร่วมพิธีในวันนี้
โมทนาขอให้ทุกคนได้รับพรปีใหม่
ก็ถือว่าเป็นมงคลยิ่งกับชุมชนของพวกเราที่
ได้รับโชครับชัย มีความสุขกายสุขใจปลอดภัยในที่สถานตลอดกาลทุกเมื่อโดยทั่วกัน
มาร่วมปัตตานุโมทนาไมบุญกับทางคณะของชมรมศิษย์เก่า ของ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
เป็นปุตตาโมทนาไมบุญจากคณะหลวงพ่อพระเดชพระคุณ
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
การังอนุโมทนาไมบุญจากคณะชุมชนต่างๆที่มาร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ ถือว่าเป็นมหามงคลยิ่งกับ
จันโทปนรโสยถามณิโช
โรงเรียนขอนแก่นวิทยาสอง
ติรโสยถา
ที่มาร่วม ถวาย กองผ้าป่าสามัคคีเพื่อ
วั ฏ
การศึกษาในครั้งนี้ ซึ่งก็มีผู้นำชุมชนโดยเฉพาะยิ่งคือท่าน
ต ตุมาเตภวัตวันตราย
วินัยทองทัพกำนัน
อิต
ตำบลพลับ
ิ
เมืองจังหวัดขอนแก่นมาเป็นประธานในพิธีพร้อมกับท่านผอ.โรงเรียน ขอนแก่นวิทยาสองซึ่งถือว่าเป็นมงคลยิ่งที่มาร่วมพิธีในวันนี้
สนิจังวุฒาปจา
ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นอุดมฤกษ์นะครับในการทำพิธี เป็น มหามงคลยิ่งนะครับซึ่งพระเดชพระคุณท่านเมตตานุเคราะห์เมตตาธรรมให้กับทางคณะ ศิษย์เก่าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสมานสุเมโธในครั้งนี้
รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสห
ซึ่งบางสายอาจจะยังไม่ไม่ถึงนะครับก็คงจะเดินทางมาร่วมพิธีในการทำพิธีในครั้งนี้ ในลำดับต่อไปครับ เป็น พิธีที่เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คงผ่านไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คงจะต้อนรับมาในไม่ช้านี้ ถือว่าเป็นมงคลยิ่งที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณได้ ปรารภธรรมสำหรับทาง คณะ ศิษย์เก่าทุกท่านทุกรุ่นนะครับที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ขอถอ อนุญาตนะครับปัตตานุโมทนาใบบุญกับทาง คณะ ศิษย์เก่าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองทุกๆท่าน ด้วยจิตที่เป็นกุศลด้วยจิตที่เป็น มงคลยิ่งกับงานนี้ ถือว่าเป็นผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา เพื่อบูรณะ โรงเรียนของพวกเรา เพื่อเยาวชนรุ่นหลังให้ได้มีโอกาสได้ ศึกษาปฏิบัติ ในสิ่งที่ถูกต้องตามที่พวกเรามุ่งหวังตั้งใจนะครับ
น้ำมนต์มาก